กรุงศรีอยุธยาในครานั้น คับขันถูกตีแตก แหลกสลาย
วันนี้รองอ๊อดสารคามก็ได้มาที่สโมสรกองทัพบกครับถนนวิภาวดีโอ้โหนี่ครับอุ้ยทำไมหนังสือเยอะมากเลยนะครับเนี่ย มหาราชสองแผ่นดินลิขิตสวรรค์แหมเป็นนวนิยายอิงประวัติศาสตร์ไทยครับ ผนึกกำลังโดยจีนเกาหลีและประเทศไทยนะครับซึ่งก็เป็นหนังสือที่น่าชมมากนะครับนี่ครับมหาราชสองแผ่นดินนะครับ วันนี้ครับมีอะไรกันครับเนี่ยทำไมหนังสือเยอะมากขนาดนี้ครับ
วันนี้นะคะก็เป็นงานแถลงข่าวค่ะของ
ครับ ครับ ครับ
Topmost นะคะซึ่ง
ท็อปมด
อ้นนะคะมาในนามของสำนักพิมพ์กรีนปัญญายานนะคะ
ครับ อ๋อ
ซึ่งเป็นสำนักพิมพ์ที่ทำหนังสือเล่มนี้นะคะมหาราชสองแผ่นดินนะคะเขียนโดยคุณนอนกยุงค่ะ
ครับ ครับ
ซึ่งวันนี้นะคะเขาก็จะมี
ครับ
การแถลงข่าวนะคะพูดถึงหนังสือเล่มนี้เนี่ยจะเอาไปกระจายให้กับห้องสมุดทั่วประเทศด้วย
ครับ ครับโอ้ทั่วประเทศเลยเหรอฮะ
ค่ะ
แล้วข้างในมีการแถลงข่าว
ตอนนี้ค่ะขณะนี้กำลังแถลงข่าวอยู่ค่ะ
ตอนนี้เลยนะครับ เดี๋ยวรองอ๊อดสารคามเข้าไปดูได้ไหมครับเนี่ยเข้าไป
เชิญเลยค่ะ
โอ้โหขอบคุณมากเลยนะครับเอ๊ะนิดเดียวครับคุณหน้านี่เป็น
ค่ะ เป็นนักเขียนค่ะแล้วก็เป็นพิธีกรด้วยค่ะ
อะไรฮะเป็นนักเขียนแล้ว แม่เพราะว่ารองอ๊อดคุ้นหน้านะครับเป็นนักเขียนใช้นามปากกาอะไรครับ
ค่ะ ทิพวารีค่ะ
ที่บาลี
ค่ะ
คนที่แบบเห็นอยู่ตาม ที่ว่าโทรศัพท์เข้าไปแล้วก็บอกว่าเอ๊ะใช่คนเดียวกันไหม
อ่า
โอ้โหเนี่ยคุณทิพวารีตัวจริงเสียงจริงเลยนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
นี่ครับก็ถ้าเกิดว่าท่านใดที่จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง หัวใจเรื่องหัวใจเรื่องหัวใจอย่างนี้โทรไปเลย <laughs> โอ้ไม่ได้นะครับโอ้เดี๋ยวรองอ๊อดเข้าไปข้างในก่อนนะ
พระยาตากหากตัวกู อยู่ก็ตาย ชวนสหายตีฝ่า ผ่ากลาง วง
ผมวัตถุประสงค์คือต้องการจะปลูกฝังเด็กไทย
ครับครับ
ให้รู้ถึงประวัติศาสตร์ไทยครับให้ภูมิใจในความเป็นไทย
ครับ
ครับ
โอ
แล้วก็ประวัติศาสตร์วีรกษัตริย์ต่างๆ
้ ครับ
ให้รู้ว่าเมืองไทยเนี่ยกว่าจะได้อยู่กันเป็นประเทศเนี่ยมันลำบาก
ครับ
เชิดชูพระ สถาบันพระมหากษัตริย์ครับ
ครับผมก็คือพูดง่ายๆว่าจะมอบให้กับนักเรียน
ครับ มอบให้กับนักเรียนครับ
คือทั่วประเทศจะได้อ่านกัน
ได้อ่านกันครับแล้วมีการประกวดเรียงความด้วยครับ
โอ้ประกวดยังไงครับ
ก็มีประกวดเรียงความอันแรกก็คือของพระเจ้าตากก่อน
ครับ
ครับสำหรับโครงการแรก
ครับ
แล้วก็ถ้าผู้ชนะเรียงความก็คือจะได้รางวัลแล้วก็ ได้รางวัลเป็นเงินสดและถ้วยพระราชทานจากพระเทพ
อ๋อ โครงการนี้นี่จะเริ่มเมื่อไหร่จะให้เด็กนักเรียนส่งเข้ามายังไงครับ
ครับ ครับก็มีรายละเอียดอยู่ตรงนั้นครับ
อ๋อครับผมก็คือ
ก็คือจะผ่านทางกศน
ครับ
ครับการศึกษานอกโรงเรียนแล้วก็กระจายไปตามแต่ละจังหวัดแต่ละภาค
ครับ ครับผม
ครับ แล้วผู้ชนะจะได้ไป เยี่ยมสุสานที่เมืองจีนของพระเจ้าตากครับ
อ๋อ
ประวัติศาสตร์ชาติไทยได้จารึก เมื่อครั้งข้าศึก พม่าเข้ามารุกรานโหดร้ายเหลือดีโจมตีอัคคีเผาผลาญชาวเมืองชาวบ้านต่อต้านหลังเลือดรินไหล
ความรู้สึกมันเกิดเป็นความเป็นมงคลได้เกิดขึ้นแล้ว
อืมครับ
ครับยิ่งเราได้มา ให้ความร่วมไม้ร่วมมือในการที่จะเทิดพระเกียรติของพระองค์เนี่ย
ครับ
มันอิ่มใจ
อืม
ครับสิ่งที่เราหิวเรา ได้สัมผัสแล้ว ครับจากคนที่มีอุดมการณ์ที่คิดไปในแนวทางเดียวกัน
อ๋อครับ ครับ
เรื่องนี้จริงๆแล้วเนี่ยต้องเรียนตามตรงว่าผมค้นข้อมูลมา
ครับ
เกือบ2 ปีนะครับ แล้วก็ ทำเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อว่าเราเองนั้นเป็นหนี้ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
ครับ
ถ้าไม่มีพระองค์ เราไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงไหนบนแผ่นดินนี้
อืม
ภาพยนตร์อิงประวัติศาสตร์เนี่ยพอเป็นประวัติศาสตร์คนไทยเรายังไม่ มาสัมผัส
อืม
จน ลืมไปแล้วด้วยซ้ำบางขั้น
ครับ
ฉะนั้นผมเองอยากจะให้คนไทยเนี่ยได้ปลูกฝังประวัติศาสตร์อันแท้จริง
ครับ
นะซึ่งในเรื่องของพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ย
ครับ
หรือมหาราชสองแผ่นดินเราเนี่ย
ครับ
มีความผูกพันยังไงกับประเทศจีน
อื
มีความผูกพันยังไงกับประเทศไทย
ม ครับ
ช่วยอะไรเราในสมัยประวัติศาสตร์
ครับ
อันนี้ผมจะ นำภาพยนตร์มหาราชสองแผ่นดินเนี่ย
ครับ
มาผูกมาเอาประวัติศาสตร์อันที่แท้จริงมาให้สู่ประชาชนชาวไทยได้รับรู้ได้รับทราบและได้ติดตามกัน
นี่นะครับก็พี่น้องชาวไทยทั่วประเทศนะครับรวมทั้ง ชาวจีนด้วยนะครับซึ่งก็คงจะได้รับชมหนังเรื่องนี้นะครับส่วนหนังสือนวนิยายอิงประวัติศาสตร์มหาราชสองแผ่นดินนี้ก็คงจะมอบให้กับหอสมุดทั่วประเทศเลยนะครับ 99,999 เล่มนะครับซึ่งเป็นหนังสือที่ เยาวชนคนไทยควรที่จะอ่านนะครับ ให้รู้จัก ความเสียสละของวีรกษัตริย์ไทยที่ผ่านมาหลายพระองค์นะครับวันนี้หมดเวลาหมดอีกแล้วครับขอบคุณคุณชาคริสสิทธิ์น้อยถ่ายภาพครับรองอ๊อด สารคามบอลทัวร์วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับไว้กลับมาเจอกันคราวหน้าครับวันนี้สบายดีครับ